น่ารักมากมันอ้ายดูสิ ออกแถลงการณ์ในนามของพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์เรามาต้องไหว้สานะน้องนะ แล้วก็อวยยศให้กับนางลูซี่นะคะ ซึ่งเป็นเจ้านางหลวงประดับพุ่มทองเกียรติยศเท่ากับอีเกตถวากับอีแก้วอากาศหนึ่งพุ่มทองเท่านั้น เพราะฉะนั้นขอให้มีความสุขปังปุริเยตลอดไป ปังปุริเยนะน้องนะ number one ค่ะ
เสร็จแล้ว เราจะได้เข้าไปแล้ว วิ่งค่ะ วิ่งค่ะ พระมหาเทวีมาแล้วค่ะ อ้า มาแล้ว
น่ารักมากนะคะกับ ขอบคุณจริง ๆนะคะเยาวรุ่นชาวเมืองทิพย์ค่ะ วันนี้ได้มาเจอร้านของปังปุริเยนะคะ ขอบคุณค่ะใครอยากถ่ายรูปขึ้นมาเลยค่ะ
ทุกคนขอถ่ายรูปรวมกับคุณแม่ตรงนี้ก่อนนะครับ ผมขออธิบายเมนูทีเดียวเลยแล้วกันนะครับ ก็คือร้านยำของเราเป็นร้านยำไทยญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็จะมีน้ำยำสูตรปลาร้าไม่ปลาร้าแล้วน้ำยำเด็ดกาเนี่ยครับจะรสชาติเหมือนญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะครับจะเลือกเด็ดกาธรรมดาก็ได้หรือว่าเป็นเด็ดกาวาซาบิก็ได้นะครับ แล้วในทุกๆจานนะครับจะมีปลาเงินทอดมีถั่วเอดามะเมะนะครับมีไข่ปูส้ม แล้วก็มีมันฝรั่งนะครับ แล้วก็ถ้าของทอดที่แนะนำนะครับ อยากให้ลองทานคาราเกะปลาร้าบองนะครับ อร่อยมากเลยนะครับ แล้วข้าวเหนียวของที่นี่นะฮะเป็นข้าวเหนียวผสมกับข้าวญี่ปุ่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่แข็งเกินไปนะครับ
สวัสดีค่ะ
ยังไงเดี๋ยวลองสั่งได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมรับออเดอร์นะครับ
เป็นไงบ้างตัวจริงกับในไลฟ์
สวยค่ะ คุณแม่ตัวจริงสวยค่ะ
ต้องถามเลยนะเนี่ย
ถ่าย
เอามาเลยค่ะลุกขึ้นมาเลย
คุณลูกด้วยค่ะคุณลูกดูไลฟ์แม่ทุกวันเลยค่ะ
โอเคค่ะ เป็นไงบ้างตัวจริงกับในไลฟ์
สวยค่ะ แม่ลูกได้เจอกันแล้วค่ะ
โอ้ยได้กอดแล้วค่ะได้กอดแล้วนะคะ เออ อะค่ะ
จ้าลูกนะ อยากรักแม่ สวยอยู่ไหม ถ้าสวยอยู่หน้าแน่น
เจ้าหลวงจากเมือง เยาวรุ่นชาวเมืองทิพย์เราจะต้องปังปุริเยเท่านั้นนะน้องนะ เป็นไงบ้างตัวจริงกับตัวในไลฟ์สด
สวยกว่าค่ะ
อันนี้เป็นกล้องใช่ไหม
ออกแถลงการในนามของพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์มาแต่งตั้งเจ้านางขวัญนะคะ เป็นเจ้านางพุ่มทอง 999 พุ่มทองแห่งเมืองทิพย์เพราะฉะนั้น number one นะน้องนะ number one ปังปุริเยสืบไป แต่ง
แต่งแต่ง
แต่ง
แต่ง แต่งแต่ง
ปอปลาแต่งแต่ง
แต่ง
ออกแถลงการในนามของพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์มาแต่งตั้งเจ้าน้องแป่งนะคะ ขอให้มีความปังปุริเยสืบไป number one นะน้องนะ เป็นเจ้าน้องนางเธอนะคะ ประดับพุ่มทอง 99 พุ่มทองแห่งเมืองทิพย์ปังปุริเย number one ค่ะ number one นะน้องนะ number one ค่ะ
หนึ่งสองสาม โอเคครับ
ออกแถลงการในนามของพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์มาอวยยศให้กับน้องอิ๋วนะคะ ขอให้กิจการปังปังปังปุริเย number one number one นะน้องนะ number one ค่ะ
หายไม่ไปลง TikTok ส่งให้หนูด้วย
อ้ายดูสิ
ดูสิค่ะคุณแม่
ออกแถลงการในนามของพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์เรามาต้องไหว้สานะน้องนะ แล้วก็อวยยศให้กับนางลูซี่นะคะ ซึ่งเป็นเจ้านางหลวงประดับพุ่มทองเกียรติยศเท่ากับอีเกตถวากับอีแก้วอากาศหนึ่งพุ่มทองเท่านั้น เพราะฉะนั้นขอให้มีความสุขปังปุริเยตลอดไป ปังปุริเยนะน้องนะ number one ค่ะ โอเคค่ะ
ขอบพระทัยนะคะ
โอ้ยขอบพระทัยมาก
มันเบิดเราจะใช่
<laughs> สองคนน่ะพูดพร้อมกันเร็วๆเข้า <laughs> ปังปุริเย ปังปุริเย โอเค number one <laughs> อิ๋วโอเค number one <laughs> น้องเทนด้วย โอเค number one
ปังปุริเย โอเค number one
<laughs>
ฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ลูซี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ